แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุได้เฮทั่วประเทศจริงๆค่ะ และในส่วนของการอนุมัติในการจ่ายเงินครั้งนี้จะเริ่มจ่ายนะคะ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับเงินเพิ่ม หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท และก็เป็นการบวกเพิ่มเข้าไปอีกรับสูงสุดท่านละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆแบบนี้ครม.อนุมัติจ่ายเงินเป็นระยะเวลา หก เดือนสำหรับเงินพิเศษของผู้สูงอายุในกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ผ่านการโอนเงินจากกรมบัญชีกลางนะคะ โอนเข้าบัญชีธนาคาร การจ่ายเงินตามขั้นบันไดเป็นแบบไหน อยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ได้รับเงินอย่างไร เดี๋ยววันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งล่าสุดครม.ก็ได้มีการอนุมัติเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นระยะเวลา หก เดือน โดยมีการอนุมัติเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และการจ่ายเงินนะคะอยู่ในช่วงของอายุที่ได้รับเบี้ยเดิม หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ก็จะรับเพิ่มเป็น เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชม โดยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุเป็นระยะเวลา หก เดือนก็คือ เมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีการเริ่มจ่ายงวดแรกเดือนแรกก็คือเดือนพฤษภาคมนี้ตรงกับวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ การจ่ายเงินแบบช่วงอายุเป็นแบบนี้ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใน หกร้อย บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน รวมแล้วเป็น เจ็ดร้อย บาทนะคะ ถ้าหากอายุ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน รับเงินเพิ่มช่วยเหลือพิเศษอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และก็ช่วงอายุ แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทนะคะ ต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก สองร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพัน บาท แล้วก็ช่วงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมแล้วเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ยินดีกับผู้สูงอายุทั่วประเทศที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือว่าเงินช่วยเหลือเพิ่มพิเศษอีกนะคะ หก เดือน หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินจะเริ่มจ่ายงวดแรกในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้นะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ